โอเคครับกราบสวัสดีนะครับพบกับรายการพี่ก๊อตตัวรีเกนนะครับผมวันนี้ก็ แบบว่า โอ้ย จะเลยจะเลย ครับวันนี้ก็ มาเม้นที่ผมได้โพสต์ใน Facebook นะครับว่า เดี๋ยวพวกที่ดราม่าไปคลิปนะครับเดี๋ยวมึงเจอกูของแท้ไอ้สัตว์ ตอนนี้ก็ไม่รู้จะด่าอะไรมันแบบพี่เกียจด่านะแบบด่าไปก็เท่านั้นอ่ะมันสิท้อยควายควางอ่ะ เออแบบไม่จะด่าอะไรผมคือผมผมเป็นอย่างเงี้ยของผมอ่ะมึงเจอยังไงของกูอ่ะเออ เออมึงจะกูเป็นแบบอะไรกูก็อาจจะคิดของกูอย่างเงี้ยเออเข้าใจบ้าในอารมณ์ป่ะอะไรอ่ะ แบบมันไม่ใช่ feel ของเจ๊ก๊อตอะเออแบบ เออเนี่ยเดี๋ยวผมแรปแป๊บหนึ่งมาหา beat ก่อน อ่ะเจอแล้ว ก็ตาม ว่ากระแสครับ rap is now กำลังดังเลยนะครับผมก็เห็นเขาแรปกันผมก็อยากจะแรปบ้าง มึงเจอกูไอสัตว์แรปสดไม่มีสคริปต์ด้วยวันนี้ไม่มีอะไรจดทั้งนั้นแหละ ตีขึ้นแล้ว เดี๋ยวขอโต๊ะออกก่อนนะ โย โย เอฟ ซี ไนน์นาครับผม หรือ เอฟ เอฟ ซี เก้าเก้าอะไรครับผม เยอะเยอะ เบื่อจังไอสัตว์ไอพวกที่มาละมาจะคลิปกูกูบอกตรงๆกูไม่อยากจะดูไอ้เหี้ยรำคาญจังกูด่าไปเท่านั้นเหมือนกับไอสัตว์กูสีซอยควายฟังก็เท่านั้นอ๋อวันนี้ไม่ใช่วันไหว้เจ้าขอร้องนะครับว่าเก็บปากไว้กินข้าวกูบอกตรงไม่อยากให้มือกูเปื้อนเลือดมาเจอกูมึงไอสัตว์กูไม่อยากพากูอยากจะเชื่อจะฆ่ามึงให้ตายคามือคาตีนกูมึงเห็นกูแล้วไอสัตว์ขอให้มึงได้ยืนดูอ๋อมึงคลิปนี้จังตอนนี้มึงรอดูไปรอดูตอนชาติหน้าปีนี้ย่ออ๋อเน็ตกูช้ามากมึงก็รู้อยู่ว่าเน็ตกูแม่งโคตรกากย่ออ๋อเน็ตโคตรกากมากมึงเจอกับกูแพ้กูแน่มึงไม่ต้องคิดอยากมึงอย่าทำเป็นเทพมึงอย่าทำเป็นซานักมึงเจอกับกูเรียบร้อยไอสัตว์กูเป็นแจ็คกูฆ่ายักษ์กูฆ่ายักษ์เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ใช่มันยักษ์ขยักษ์ใช่ไหมเออโทษทีโทษทีโทษที พอพอเหนื่อยละพอละ ฝากไว้แค่นี้พอครับเดี๋ยวคลิปยาวมากไปกูขี้เกียจมึงก็รู้ในกูช้าอยู่ด้วยไอสัตว์เลย โอเคครับเดี๋ยวรอ โอเคครับแรปแค่นี้นะครับหวังว่ามึงจงจะเข้าใจกันนะครับถ้า เพื่อนเนี่ยไม่มีจะพูดมากครับผมก็ใจก็ขอกราบขอโทษด้วยนะครับที่นี่แรปเล่นๆอุ้ยอุ้ยกล้องหล่นกล้องหล่นกล้องหล่น โอเคโอเคครับก็คือผมขอโทษจริงนะครับแบบว่าไม่คือแบบว่าแรปเล่นๆครับตามตามเออกูจะแรปอะไรมึงถ้าถ้ากูพูดไปกูพูดไปว่าหากูบ้าพวกคนเดียวอ่ะเออกูก็เป็นแรปเป็นเพลงดีกว่านะเผื่อใครจะเอาเพลงกูไปแกะอะไรอย่างงี้เพลงกูไม่น่าแกะหรอกเอาจริง ครับวันนี้ก็มีแค่นี้ครับเดี๋ยวคลิปยาวก็ฝากกดติดตามด้านล่างนะครับ Facebook ผมแล้วก็เอ่อ กลุ่มแล้วก็ ท็อกนะครับฝากวันนี้มีแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ